รวม แปด สินเชื่อที่ปล่อยให้กู้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ยังคงสมัครได้ ไปดูรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับสินเชื่อใหม่ที่เปิดให้สมัครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างนี้ก็มีการอัปเดตสินเชื่อต่างๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ จะเน้นไปยังสินเชื่อที่สามารถสมัครได้และยังคงเปิดให้บริการนะ ในคลิปนี้จะพูดถึงทั้งหมด แปด สินเชื่อด้วยกันค่ะ ก็จะสรุปเฉพาะเนื้อหาที่สำคัญสำคัญมาเล่าให้ฟัง เราไปเริ่มกันที่สินเชื่อแรกใหม่ล่าสุด เป็นสินเชื่อจากบริษัท เอ็ม เอส ซี ดับเบิลยู ที่เพิ่งจะปล่อยให้กู้ไปค่ะ ก็คือสินเชื่อแคทครับ ให้กู้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แต่จะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ระยะการผ่อนชำระเริ่มต้นอยู่ที่ หก เดือนถึง สามสิบหก เดือน และในตอนนี้สินเชื่อแคทครับเขาได้ปล่อยให้กู้ฉุกเฉิน สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาท แต่เขาจะให้ผ่อนจบภายใน หก เดือนนะ สินเชื่อนี้จะสำหรับพนักงานประจำที่ได้รับเงินเดือนโอนผ่านเข้าบัญชีธนาคาร ซึ่งจะสมัครผ่านไลน์ได้เท่านั้น สมัครเสร็จถ้าผ่านการอนุมัติเบื้องต้นนะ เขาจะให้เราส่งเอกสารไปทางไปรษณีย์ค่ะ ถ้าหากทางบริษัทได้รับเอกสารแล้ว เราจะรู้ผลการอนุมัติภายใน เจ็ด วันทำการต่อไปค่ะมาดูอีกหนึ่งสินเชื่อจากบริษัท Easy Lending จำกัด นั่นก็คือสินเชื่อหมีเงิน เป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถแบบไม่ต้องโอนเล่มค่ะ ก็จะมีรถเก๋งรถตู้รถกระบะอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เมื่อรวมระยะการผ่อนชำระต้องไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีค่ะ ซึ่งจะให้วงเงินสูงสุดเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น บาทไปจนถึง สอง ล้านบาท ราคาประเมินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ เดือนค่ะ หากเราผ่อนไปสักระยะประมาณ สาม เดือนเราสามารถโปะปิดบัญชีได้เลยนะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด และเขายังมีบริการ Delivery Service ด้วยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ไปบริการถึงบ้านเลยต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อจากเงินเทอร์โบกันบ้างค่ะ เขาได้ปล่อยสินเชื่อน้องใหม่ออกมา ก็คือสินเชื่อ Pay Later คือจะให้ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ไม่ใช้เอกสารแสดงรายได้ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ สินเชื่อ Pay Later เขาจะให้ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น ตู้เย็น แอร์ ทีวี และเครื่องซักผ้า พร้อมบริการส่งและติดตั้งถึงบ้านเลยค่ะ เขาจะให้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หก เดือน และสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด เดือนค่ะ ส่วนดอกเบี้ยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับสินค้าที่เราจะผ่อน สำหรับใครสนใจนะคะ ท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง แปดห้าเจ็ด ตามด้วย แปดสี่ ตัวค่ะ ต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อจากฝั่งธนาคารกันบ้างค่ะ ก็จะเป็นสินเชื่ออัพเงินทันใจ เปิดให้สมัครเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้นปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ระหว่างนี้ก็มีการอัปเดตออกมาเรื่อยๆนะ เริ่มแรกเดิมทีเลยค่ะ สินเชื่อนี้ก็จะเปิดให้สมัครได้ทุกคน พอกลางปีได้ไปสักระยะ ก็จะเปิดให้สมัครเฉพาะคนที่ได้รับคำเชิญเท่านั้น และในตอนนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดค่ะ คือสามารถสมัครได้ทุกอาชีพทุกคนที่เป็นลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์ และมีแอป เอส ซี บี Easy ค่ะ เป็นสินเชื่อสมัครผ่านแอป เอส ซี บี Easy ร้อย เปอร์เซ็นต์ ให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สี่จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก เดือน สมัครผ่านแอป เอส ซี บี Easy และรู้ผลภายใน สิบ นาทีค่ะ ต่อมาค่ะมาดูสินเชื่อจากธนาคารออมสินกันบ้างค่ะ ประกาศให้สมัครเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกหก ที่ผ่านมานี้เอง เป็นสินเชื่อไม่ใช้หลักประกัน ไม่ใช้คนค้ำ เรื่องของการค้ำบสยจะเข้ามาช่วยเหลือในการค้ำให้ สินเชื่อนี้จะเปิดให้สมัครเฉพาะผู้ที่ทำอาชีพอิสระ นั่นก็คือสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อย จะเปิดให้สมัครไม่ว่าจะเป็นวินรับจ้าง พ่อค้าแม่ค้าที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้าน และยังรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าขายออนไลน์ด้วยค่ะ และสินเชื่อนี้ยังขานรับโครงการแก้หนี้นอกระบบ ที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก ที่ผ่านมาจะให้กู้รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ แปด ปี ส่วนอัตราดอกเบี้ยนะคะจะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ถ้าใครสนใจนะคะสามารถสอบถามได้ที่ธนาคารออมสิน สาขาใกล้ที่ทำงาน หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำเป็นสินเชื่อของธนาคารกรุงไทย เปิดให้สมัครมานานแล้วนะคะ แต่เขาเพิ่งจะมีการเพิ่มช่องทางการสมัครใหม่เพิ่มเติมเข้ามา ผ่านแอปเป่าตังเข้ามาค่ะ คือถ้าใครไม่มีบัญชีของธนาคารกรุงไทยก็สามารถสมัครได้ การสมัครผ่านแอปเป่าตังเราจะต้องมีบัญชีเป่ามีตังก่อนถึงจะสมัครสินเชื่อได้นะ การเปิดบัญชีเป่ามีตังก็จะอยู่ในแอปเป่าตังนั่นแหละค่ะ สามารถสมัครได้เลย ส่วนการสมัครสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำผ่านแอปเป่าตังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยหรือสาขาใกล้บ้านนะ เขาจะให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท หรือสูงสุดไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ ต้องมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปถึงจะสมัครได้นะคะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยแบ่งออกเป็น สอง เรท ถ้าเป็นพนักงานประจำอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ส่วนระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เดือนต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อ S Pay Later สินเชื่อจากแอป Shopee มีการอัปเดตในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ คือเปลี่ยนผู้ให้บริการเป็นบริษัท C Money Capital จำกัด S Pay Later จะเอาไว้ผ่อนชำระของในแอป Shopee ค่ะ ให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาท ด้วยอัตราดอกเบี้ยจ่ายแบบลดต้นลดดอกไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนนานสูงสุดไม่เกิน ห้า เดือนค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้าไปเช็คในแอป Shopee ว่าเราได้ปุ่ม S Pay Later แล้วหรือยัง ถ้าเราได้ปุ่มนี้แล้วสามารถเข้าไปสมัครได้เลย ถ้าใครยังไม่ได้รับปุ่ม S Pay Later ก็รอไปสักระยะค่ะ แล้วค่อยเข้าไปเช็คดูเรื่อยๆว่าเราได้ปุ่มสมัครสินเชื่อ S Pay Later แล้วหรือยัง ต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อจากธนาคารออมสินกันบ้างค่ะ เป็นสินเชื่อลับๆเพราะไม่มีการโฆษณาหรือประกาศใดๆทั้งสิ้น คนที่จะเห็นสินเชื่อนี้จะเฉพาะคนที่ได้รับคำเชิญเท่านั้นให้สมัครผ่านแอป MyMo ค่ะ นั่นก็คือสินเชื่อ MyMo My Credit เขาจะให้สิทธิ์เฉพาะลูกค้าของธนาคารออมสินที่เป็นลูกค้าปัจจุบัน หรือลูกค้าที่ปิดบัญชีไปแล้ว สินเชื่อ MyMo My Credit เขาจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ด้วยอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ให้ผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ สอง ปีค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสินเชื่อนี้เขาเปิดให้สมัครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปิดให้สมัครไปเนื่องจากวงเงินเต็มโครงการ และธนาคารก็ได้กลับมาเปิดให้สมัครใหม่อีกครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกหก ที่ผ่านมานี้เองค่ะ และนี่ก็คือข้อมูล แปด สินเชื่อที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้ สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ